การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอบ่อไร่ พร้อมรับการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอบ่อไร่ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ สาม ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด บริหารงานโดยนายบุญยฤทธิ์นรราช มีพนักงานและลูกจ้างรวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน เขตพื้นที่รับผิดชอบ ห้า ตำบล สามสิบสาม หมู่บ้าน จำนวนผู้ใช้ไฟฟ้า หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ ราย รายได้เฉลี่ยต่อเดือน สิบสองจุดเจ็ด ล้านบาท เปิดให้บริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ไม่หยุดพักเที่ยง มีระบบขนส่งสาธารณะผ่านสำนักงาน มีป้ายบอกทิศทางหรือตำแหน่งที่ตั้งของสำนักงานอย่างชัดเจน พร้อมป้ายบ่งชี้ภายในสำนักงาน การออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการ มีการออกแบบผังงาน และระบบการให้บริการที่อำนวยความสะดวก พื้นที่ให้บริการ สะดวกสบายและสะอาด ในจุดที่สำคัญหรืออันตราย มีการออกแบบให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ และจัดสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจ เช่น น้ำดื่ม แว่นสายตา ที่ชาร์จโทรศัพท์ มีห้องน้ำแยกชายหญิงที่สะอาดถูกสุขลักษณะ มีการจัดการด้วยระบบ Smart Queue และมีเจ้าหน้าที่ให้บริการตามลำดับก่อนหลัง พร้อมจุดประเมินความพึงพอใจที่ง่ายและสะดวก มีการกำหนดพื้นที่สูบบุหรี่อย่างเหมาะสม พร้อมพื้นที่สีเขียว สวนหย่อม สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอบ่อไร่ กำหนดให้มีการสำรวจความพึงพอใจ และความต้องการของผู้ใช้ไฟฟ้าเป็นประจำทุกปี โดยครอบคลุมทั้ง หก ประเด็นดังนี้ ประเภทงานบริการ วันและเวลาเปิดให้บริการ สถานที่ให้บริการ ความยากง่ายในการเข้าถึงจุดบริการ สิ่งอำนวยความสะดวก การรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการให้บริการ โดยผลสำรวจมีค่าเฉลี่ยความพึงพอใจรวมเท่ากับ สี่จุดสี่หนึ่ง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ในระดับพึงพอใจมากที่สุด มีการปรับปรุงตามผลการสำรวจดังนี้ เพิ่มแผนที่เข้าไปในการประกาศดับไฟทุกครั้ง จัดทำหลังคาสำหรับสถานที่จอดรถ ประชาสัมพันธ์มาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าตามช่องทางต่างๆที่ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย มีช่องทางการร้องเรียน พร้อมระบบจัดการข้อร้องเรียนผ่านระบบ พี เอ วี โอ ซี System มีการจัดเก็บข้อมูลเสียงของลูกค้า เพื่อนำมาทำกิจกรรมการปรับปรุงกระบวนการทำงาน แผนปฏิบัติการ การจัดตั้งชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่แก้ไขปัญหาจากการให้บริการ มีการพัฒนา e-Service ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช โดยปัจจุบันสามารถขอใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาได้ เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว การใช้ข้อมูลจากทะเบียนราษฎร์ จี ไอ เอส ในการปฏิบัติงานและสนับสนุนการให้บริการขอใช้ไฟฟ้า และขอขยายเขตไฟฟ้า สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการบริหารความต่อเนื่องให้กับเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงานได้รับทราบ มีการทบทวนแผนบริหารความต่อเนื่องให้เป็นปัจจุบัน มีการวิเคราะห์ประเมินความต้องการด้านกำลังคน และจัดสรรบุคลากรที่เหมาะสมในการให้บริการในช่วงพักทานอาหาร ช่วงเวลาที่มีการใช้บริการเป็นจำนวนมาก มีการจัดภูมิทัศน์ ออกแบบอาคารสถานที่ พร้อมอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกตามข้อ ห้า ของกฎกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ การวางแผนจัดการขยะตามมาตรฐานสำนักงานสีเขียว ส่งเสริมสนับสนุนแนวทาง Zero Waste กำหนดมาตรฐานการใช้ทรัพยากร พลังงาน รณรงค์ประชาสัมพันธ์ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ การให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ ด้วยระบบ Customer Online Service Application พี เอ Smart Plus and Digital Signature การนำนวัตกรรม Smart Block มาช่วยในการเปลี่ยนแป้นรองมิเตอร์ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น นำระบบงานงดจ่ายไฟฟ้า ดี เอ็ม เอส เอ็กซ์ การต่อกลับมิเตอร์ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น และลดปัญหาการงดถูกจ่ายกระแสไฟฟ้า กรณีที่ประชาชนเดินทางมาชำระค่าไฟฟ้าที่ค้างชำระ วันเดียวกับที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคออกไปดำเนินงานตัดมิเตอร์เพื่องดจ่ายกระแสไฟฟ้า การนำระบบ แซป บี พี เอ็ม เอส ซี เอส มาใช้ในการจัดเก็บข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลเสียงของลูกค้า มาปรับปรุงงานบริการด้วยระบบ พี เอ วี โอ ซี System การวางแผนการปรับปรุงระบบจำหน่ายด้วยโปรแกรม แอล ดี แคท การให้บริการเชิงรุก สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยแอปพลิเคชัน พี เอ Smart Plus มีเจ้าหน้าที่สามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านช่องทาง พี เอ Call Center หนึ่งหนึ่งสองเก้า และการขอใช้ไฟฟ้าน้ำประปาผ่านระบบ e-Service ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช มีการศึกษาความต้องการความคาดหวังของผู้รับบริการ จำนวน สอง ช่องทาง ประกอบด้วย ทฤษฎีของทาโร่ ยามาเน่ จำนวน สี่ร้อยห้า ราย สี่ กลุ่มตัวอย่าง โดยผลสำรวจมีค่าเฉลี่ยความพึงพอใจรวมเท่ากับ สี่จุดสี่หนึ่ง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ และการสำรวจความพึงพอใจณจุดบริการ ผ่านระบบ Customer Smile Feedback โดยผลการสำรวจมีค่าเฉลี่ยความพึงพอใจรวมเท่ากับ สี่จุดหกสอง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามารถลดระยะเวลาการรับชำระค่าไฟฟ้าได้เร็วกว่ามาตรฐาน ห้าสิบแปด วินาที คิดเป็นเงิน เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม บาท สามสิบสาม สตางค์ต่อปี การขอใช้ไฟในเขตเทศบาล ลดระยะเวลาลงได้ หนึ่งจุดแปด วัน คิดเป็นเงิน สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทต่อปี นอกเขตเทศบาล ลดระยะเวลาลงได้ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง วัน คิดเป็นเงิน สามแสนสามหมื่นหกร้อยยี่สิบสี่ บาทต่อปี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอบ่อไร่ อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าสามารถใช้บริการได้หลากหลายช่องทางดังนี้ ช่องทางหลัก ศูนย์บริการ พี เอ Front Office ณ สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอบ่อไร่ ช่องทางเสริมผ่าน e-Service และแอปพลิเคชัน พี เอ Smart Plus ตัวแทนจุดบริการ มีการนำเทคโนโลยีมาใช้บริการประชาชนได้ทุกที่ทุกเวลา สามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านช่องทาง พี เอ Call Center หนึ่งหนึ่งสองเก้า พร้อมระบบจัดการข้อร้องเรียนผ่านระบบ พี เอ วี โอ ซี System แอปพลิเคชัน พี อี เอ Smart Plus การขอใช้ไฟฟ้าผ่านระบบ e-Service Application พี อี เอ Smart Plus การจัดส่งใบกำกับภาษีผ่านระบบ e-Tax มีผู้ใช้บริการรับชำระค่าไฟฟ้าผ่านเคาน์เตอร์ ตัวแทนเก็บเงินคิดเป็นร้อยละ หกสิบ ของผู้ใช้บริการชำระค่าไฟฟ้าทั้งหมด และชำระค่าไฟฟ้าผ่านช่องทางออนไลน์ หักบัญชีธนาคารคิดเป็นร้อยละ สี่สิบ ของผู้ใช้บริการชำระค่าไฟฟ้าทั้งหมด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอบ่อไร่ พร้อมแล้วที่จะอำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการ ด้วยความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่ายค่ะ